Back to School หนังสือดีต้อนรับเปิดเทอม เปิดเทอมนี้น้องๆมีหนังสือใหม่อ่านกันหรือยัง พบกับหนังสือดีจาก Nanmeebooks อ่านสนุกได้ความรู้และสอดคล้องกับเนื้อหาในห้องเรียน หมวดวิทยาศาสตร์ มาเปลี่ยนวิชาวิทยาศาสตร์ยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายและสนุก ตอบทุกคำถามเรื่องวิทย์ ไขทุกข้อสงสัย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง หมวดคณิตศาสตร์ เสริมทักษะท้าทายสมองกับโจทย์คณิตศาสตร์สุดสนุก ฝึกความเป็นเหตุเป็นผล คิดคำนวณเพื่อพัฒนาสมอง หมวดภาษา พัฒนาทักษะการสื่อสาร ฝึกฝนทั้งฟัง พูด อ่าน และเขียน หมวดเสริมความรู้ เพิ่มพูนความรู้รอบตัวกับสารพัดเรื่องน่ารู้และคำถามชวนสงสัย ยิ่งอ่านยิ่งรอบรู้ สร้างขุมทรัพย์ทางปัญญากับสำนักพิมพ์ Nanmeebooks